โอ้กรอโชกิทั่วคอมาแฟบ สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้แม่น้อยออกจากบ้านน้องไส้พ่อใหญ่นะคะ เรามาเก็บผักแต่อีแป๊ะขี้เกียจมากวันนี้แม่น้อยก็จมว่าเป็นหยังคือบ่เก็บ น้องเก็บให้มาเอาผักในวันนี้อัน น้องไปเก็บอันแร่ดินให้แม่น้อย แม่น้อยเก็บแร่ดินเสร็จแล้ว น้องกับอาแม่น้อยว่าย่างไปเอิ้นมาเก็บดูสันแม่น้อยกับบ้านน้องไส้ก็เลยย่างไปนั่งสูบยาคุยเสยเนาะบ่มาเก็บผักเนาะสัน นางจะย่างก้อยก้อยก้อยตามดากน้องมาเก็บผักเก็บสลัดให้แม่น้อยเนาะ ก็ได้ผักแล้วนะคะ ได้สลัดแล้วได้แร่ดินแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็สิไป เยี่ยม คุณยายนะคะแม่ยายเก่าก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านช่วงนี้ก็ออกจากบ้านน้องชายพ่อใหญ่แล้วนะคะ ก็เดินทางออกมาแล้วเดี๋ยวจะเว้านั่นเว้านี่พี่น้องฟังเนาะค่ะกินลมชมบรรยากาศสวัสดีค่ะสุขุสุขคนนะคะ ที่ให้การติดตามแม่ยายน้อยอยู่นะคะ นี่คือบ้านที่มีคนไทยอยู่นะคะบ้านหมู่แม่ยายน้อยนะคะ ตรงนี้ มีธงไทยนะคะ เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ที่พาพี่น้องมาเที่ยวชมกันนะคะสำหรับบรรยากาศบริเวณรอบบ้าน รอบเมืองของแม่ยายน้อยนี่แหละค่ะเขาก็จะไปบ้านของ แม่ใหญ่นะคะ ไปบ้านแม่ใหญ่เก่าเนาะคะ ไปแวะเยี่ยมทักทายเพิ่นนิดๆน้อยๆเนาะค่ะแล้วก็สิกลับบ้านมาเฮ็ดป่นเฮ็ดกินนะคะ ได้เฮ็ดจากหน้าแล้วก็สิเฮ็ดป่นเฮ็ดกินกันมาเก็บผักนะคะ เดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วจะทำป่นและออนสดกันอีกรอบนึงเนาะค่ะสำหรับการกินป่นแล้วก็นั่งเว้านั่งคุยนั่งถามนั่งไทยกันเนาะค่ะสำหรับช่วงนี้แม่น้อยก็ พากินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 10:22 น.เนาะค่ะอากาศอยู่ที่ 21.5 องศานะคะ อากาศร้อนค่ะ ตอนนี้ 22 จุด 20 ประมาณ 22 องศาโดยประมาณนะคะ นี่คือตรงนี้เป็นโรงเรียนนะคะ ตรงนี้เป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนของผู้ใหญ่นะคะ เป็นโรงเรียนมัธยม แล้วก็ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ เป็นห้างที่แม่น้อยมาซื้อนะคะข้างบ้านห้างอยู่ใกล้บ้านนะคะ นี่ค่ะ เป็นห้างข้างบ้านที่แม่น้อยมักมาซื้อนะคะ เวลาไปซื้อข้าวเวลาอัดคลิปบอกพี่น้องว่าเดี๋ยวแวะไปซื้อของเดี๋ยวไปซื้อของก่อนยังเสียก็มาซื้อตรงนี้นะคะ มันใกล้บ้าน ถ้าถามว่าย่างมาได้บ่ย่างมาก็ได้ค่ะ เพราะว่าบ่ไกลนะคะ เดินมาก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลากลับสิมันหนัก เดินมามันบ่ไกลเนาะค่ะ แต่ว่ากลับมันหนัก ตรงนี้เป็นที่ผู้เฒ่าอยู่นะคะ เป็นแบบประมาณคนแก่อยู่นะคะ เข้าไปตรงในซอยนี่นะคะสิเป็นบ้านพักเหมือนสถานที่บ้านคนแก่อยู่นะคะ บ่ได้มาเที่ยวเราจะไปเยี่ยมมาการมาเก็บผักแล้วก็ไป <laughs> สิไปบ้านแม่ใหญ่นะคะ แม่น้อยก็สิบ่มีหยังบอกให้ฟังเพราะว่าเส้นทางนี้มันก็เป็นเส้นทางสายเก่านะคะ สายเก่าที่เราไปบ่อยๆเนาะค่ะก็เดี๋ยวจะคุยนู่นคุยนี่ให้ฟังกันเนาะค่ะสำหรับเรื่องที่แม่น้อยจะเว้าเรื่องนี้เว้าเรื่องการศึกษา การศึกษาไม่มีคำว่าช้าหรือแก่เกินวัยเรียนเนาะค่ะ การศึกษา บ่ได้แก่บ่มีคำว่าแก่สำหรับการเรียนรู้นะคะบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่เป็นวัยกลางคนหรือเป็นคนเฒ่านะคะ ที่ละชีวิตต้องจูงหมามาขี่ จูงหมาออกมาขี่ก็สิต้องมีเชือกผูกข้อหมานะคะต้องมีเชือกต้องมีเขาเอิ้นหยังมีปลอกคอแล้วก็มีเชือกต้องถือเชือกไว้ตลอดเวลานะคะตามระเบียบของบ้านนี่เนาะค่ะแล้วก็ถ้าคุณเอาสุนัขออกมาขี้ด้านนอกเนี่ยมาขี่บริเวณน้ำถนนคุณจะต้องเอาถุงเก็บขี้สุนัขด้วยนะคะเพราะว่าดังนั้นพวกที่เลี้ยงหมาเวลาหรือแม่เลี้ยงหมาเนี่ย หน้าหนาวหน้าร้อนหน้าหิมะก็สร้างนะคะเวลาเขาเอาผ้าหมาออกมาขี่เนี่ยเขาจะมีถุงนะคะมันจะมีถุงขายโดยขายเฉพาะบางคนก็บ่ซื้อบางคนก็ใส่ถุงก๊อบแก๊บหรือถุงหิ้วบ้านเฮานะคะ นำมาสำหรับเก็บขี้หมาเวลาหมาขี่ตรงนั้นตรงนี้เสร็จก็ต้องเก็บนะคะนี่คืออีกหนึ่งอย่างที่แม่น้อยเห็นแล้วก็ทายแล้วก็บอกให้ฟังนะคะ การเรียนรู้บ่มีอิหยังช้าหรือ เร็วเพราะว่าการเรียนรู้สามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่างบ่ว่าเฮาสิเรียนรู้ด้านตัวหนังสือวุฒิการศึกษาหรือสถาบันการศึกษาต่างๆเนาะค่ะการศึกษามันเรียนรู้มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องเอาวุฒินะคะในแต่ละหลักการในแต่ละวิชาในแต่ละส่วนที่เฮาเรียนเนี่ยมันจะให้ในความรู้ในด้านต่างๆให้เฮาเห็นในสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นนะคะ แม่น้อยว่าการเรียนของคนเฮานี่บ่มีคำว่าช้าหรือสายเกินไปเรียนเฮาบ่จำเป็นต้องเอาวุธไปใส่ในการเฮ็ดงานอย่างเดียวเฮาเรียนเพื่อประดับความรู้ไว้อย่างน้อยๆเฮาก็รู้แหละในขณะที่เฮาเรียนในสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นบางเทื่อเฮาเรียนสมมุติว่าเฮาบ่เคยเรียนเรื่องการใช้ชีวิตหรือนู่นนี่นั่นมันก็สิสอนให้เฮาได้รู้ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ยังมีน้อยก็ได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้ได้ เขาเรียกทักษะหลายๆอย่างใน การใช้ชีวิตนี่ก็จากประสบการณ์ในการเรียนมสธนะคะหลายๆคนบอกว่ามสธมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยเรียนง่ายขอบอกเลยค่ะเรียนง่ายค่ะแมนเรียนง่ายเพราะอย่างเจ้ามีเงินเจ้ายางไปเจ้าก็ไปจ่ายเงินแล้วก็จะลงค่าเทอมได้แต่คุณจะจบง่ายไหมมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดคุณลองเรียนเบิ่งแล้วคุณจะรู้ว่า มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะในแต่ละหลักวิชาเนี่ยเขาก็จะมีข้อเข้มมันมีนู่นมีนั่นเวลาคุณสอบถ้าคุณบ่อ่านหรือคุณบ่เข้าใจ ในวิชาที่คุณเรียนมาจริงๆอ่ะคุณก็สิบ่สามารถสอบผ่านในวิชานั้นได้นะคะดังนั้นการเรียนที่สถาบันไหนมันไม่สำคัญหรอกค่ะสำคัญอยู่ที่ว่าคุณเรียนแล้วคุณผ่านมันมาแล้วคุณจบมันมาด้วยความวิริยะอุตสาหะบอนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการศึกษาโรงเรียนก็เป็นแหล่งให้ความรู้ของทุกๆคนแล้วก็เป็นแรงให้แรงบันดาลใจหลายๆคนที่ไม่เคยได้เรียนหรือไม่มีโอกาสได้เรียนหรือผิดพลาดทางด้านการดำเนินชีวิตหรือการตัดสินใจแล้วก็กลับมาเริ่มต้นในการเรียนใหม่และสามารถไต่เต้าขึ้นไปจนกระทั่งจบปริญญาเอกก็ยังมีเลยนะคะ จากที่เฮาได้เบิ่งในหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จได้หลายนี่บางเทื่อเพิ่นก็เป็นแค่ผู้เป็นเด็กคนนึงแต่ว่ามีความใฝ่ฝันและมีความทะเยอทะยานอยากที่จะ fortsätt เขามีรถเขาอันนั้นเข็นรถผ่านต้องระวัง แม่น้อยว่าเรียนไปเถอะค่ะบ่เสียหลายอย่างที่เขาจะโอ้ยอยากเรียนเฮ็ดกับข้าวเด้เฒ่าแล้วอย่าคิดจังซั่นไปเรียนโลดเขามีวิชาคอร์สสั้นๆนึงคอร์ส อันเป็นรายวิชาอย่างทำก๋วยเตี๋ยวไก่ทำข้าวมันไก่ทำซาลาเปาจังซี่เนาะ อันเรียนมื้อละวิชาจังซี่เขามีคอร์สระยะสั้นการเรียนก็แค่พันกว่าแม่น้อยเคยไปนะคะเคยไปเพราะว่าไปเป็นหมู่หลานหลานมาจาก ออสเตรเลียหลานชายนะคะเขาได้แบบว่าถ้าเรียนมีใบนั้นไปเขาไปเบิกเอาค่าใช้จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินได้ก็เลยว่าอันอยากไปเรียนบัดนี้บ่มีหมู่ก็ชวนน้าเลยว่าเออไปน้าเรียน พอดีแม่น้อยไปจากสวีเดนหลานก็มาจากออสเตรเลียแล้วมาเจอกันก็เลยไปเรียนอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ไปสมัครเรียนในคอร์สระยะสั้นเฮาไปเรียนเฮ็ดหยังก็ไปเรียนก๋วยเตี๋ยวเป็ด หลานเลือกแล้วเรียบร้อยแล้วหลานว่าเรียนอิหยังก็ได้น้าอิหยังก็ได้เดี๋ยวผมจ่ายให้แต่ว่าผมสิเอาใบประกาศ เอาไปแล้วก็เอาใบเสร็จว่าเฮามาเรียนแล้วเฮาสิเบิกค่าเครื่องบินได้หลานอยู่ออสเตรเลียนะคะก็เลยไปเรียนเป็นหมู่หลานเมื่อไปเรียนการเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็สิได้สูตรการเฮ็ดน้ำซุป สูตรการแล่เป็ดแล้วก็สิได้ข้าวหน้าเป็ดแล้วก็น้ำจิ้มมาเห็นบ่ล่ะมันก็ได้เฮาไปเรียนในหนึ่งวิชาบัดนี้ครูเขาใจดีเขาก็แจกสูตรให้เฮาอีกมันก็เฮ็ดให้เฮาได้รู้เนาะนู่นนี่นั่นไม่ได้ว่าการเรียนเฮ็ดให้เฮา มีทัศนคติหรือว่า ทัศนวิสัยที่กว้างขึ้นไปอีกได้เห็นโลกไปอีกโลกนึงนะคะสามารถนี่ขนาดเป็นไงได้แค่สูตรแค่การทำน้ำซุปแล้วก็การแล่เป็ดแล้วก็น้ำจิ้มเป็ดแม่น้อยยังสามารถเอามาเฮ็ดเป็นแบบ adapt หรือว่าเป็นเมนูอื่นๆต่างๆได้อีกเนาะ ไม่ได้ว่าการใช้ชีวิต ก็โอเคนะในระดับหนึ่งเนาะค่ะสำหรับการใช้ชีวิตของแม่น้อยแม่น้อยว่าการเรียนเรียนไปเถอะค่ะ อย่างน้อยๆเนาะเอาบ่แบบติดตลกของแม่น้อยแม่น้อยก็สิว่า อันอย่างน้อยๆเวลาเฮาตายคือว่าตายหาไม่ได้เผาอยู่เมืองไทยเนาะส่วนมากอยู่เมืองไทยเขาก็สิอ่านสดุดีแม่นบ่ล่ะเวลาสิเผาเอาเวลาเอาศพขึ้นตั้งเมรุแล้วเขาก็สิว่านางอันนี้นามสกุลอันนี้เกิดหม่องหันหม่องนี้ การศึกษาเท่านั้นเท่านี้ก็สิได้ว่านำเขาว่าโอ้จบปริญญาเนาะ ก็สิได้เป็นที่ภาคภูมิแม่นที่ตายไปแล้วก็ยังภาคภูมิอยู่ในโลงอยู่เด้อันนี้เป็นความคิดของแม่น้อยดอกว่าเว้าม่วนๆหัวๆกันไปเช้านี้เนาะจ้ะเดี๋ยววันนี้จะทำป่นเห็ด คันตะเลนนะคะเพราะว่าเอาเห็ดไว้แล้วผักเขาก็ได้แล้วนะจ๊ะ เมืองวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วค่ะเดี๋ยวจะถึงบ้านแม่ใหญ่แล้วนะคะช่วงนี้ก็ มันก็หน้าร้อนแน่หน้าฝนแน่นะคะฝนก็ตกบ้างเป็นบางเวลาเนาะค่ะ สำหรับลูกเต้าที่เรียนหนังสือนะคะแล้วก็เขาไปบ่ได้ไปบ่รอดแม่น้อยว่าการบังคับและฝืนใจลูกมากมันก็ไม่ดีแต่ว่าเฮาก็ด่ามันแล้วเฮาเขี่ยวเข็ญมันแล้วล่ะค่ะเฮาตักเตือนมันแล้วดึงมันลากมันจูงคอมันมาใส่โรงเรียนแล้วแต่ว่ามันบ่ไปเฮาก็ต้อง ค่อยๆเว้านะคะ การเลี้ยงลูกสมัยซุมื้อนี้การเลี้ยงลูกวัยรุ่นนะคะเฮาสิมาเฮ็ดแบบหักคอแบบให้มันได้เหมือนใจเฮาบ่ได้ดอกค่ะ การเลี้ยงลูกวัยรุ่นสมัยทุกวันนี้ คุณจะต้องทำตัวให้เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นพ่อ เป็นแม่มันได้นะคะ มันถึงสิมีความอันนั้นนำเฮานะคะ มันจะมีความเชื่อใจ แล้วก็มีความเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจนะคะ เลี้ยงลูกต้องเลี้ยงแบบนั้นนะคะแต่ไม่เลี้ยงแบบฉันเป็นแม่เธอนะ เธอเป็นลูกนะยากค่ะเด็กน้อยซุมื้อนี้มันสิบ่เข้าใกล้เฮาเลย ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็สิบ่เว้านำเฮาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นที่เขาเอาไปเฮ็ดน้ำมันนะคะ เลี้ยงลูกต้องแบบว่า ค่อยๆถนอมมันนะคะค่อยๆลากมันเข้าปล่อยมันไปนำคือจังเฮาชักว่าวคือจังเฮาเล่นว่าวนี่แหละพี่น้องปล่อยเสือกให้ตึงแน่ให้ย่อนแน่นะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีลูกดื้อมันดื้อมาทุกคนล่ะค่ะพ่อแม่ทุกคนบ่เคยสอนให้ลูกขี้คร้านพ่อแม่ทุกคนบ่เคยสอนให้ลูกเป็นคนโจเป็นโจรหรือเป็นคนบ่ดีนะคะ อันนี้สนามม้านะคะทางเข้าบ้าน แต่พ่อแม่ทุกคนมีความรักและความปรารถนาดีให้ลูกเต้าสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ การเลี้ยงลูกวัยรุ่น มันจะต้องค่อยๆนะคะ เด็กวัยรุ่นทุกวันนี้เขาติดเพื่อนเขาติดเกมเขาติดโทรศัพท์เขาติดความไฮเทคนะคะ ดังนั้นเราต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆตะล่อมและค่อยๆหากิจกรรมที่จะใส่มาใส่ร่วมกันกับลูก เพื่อที่จะอย่างหน่อยดึงลูกออกมาได้ประมาณ15นาที รอบต่อไปก็ดึงได้อีกครึ่งชั่วโมง ที่นี่เฮาก็สิมีสิทธิ์นั่งคุยกับลูกละค่อยๆขณะเดียวกันเหมือนกับเอาสมมติว่าเฮ็ดกับข้าวหรือเฮ็ดขนมเนี่ยสิเฮาเฮ็ดอยู่นำลูกเอาเฮ็ดไปหยอกกันไปเอาก็ล้อถามมันถามไถ่เรื่องเรียนบ้างเรื่องหมู่บ้างผู้บ่าวบ้างผู้สาวบ้างมันบ่ล่ะ มันก็สิเป็นการแนบแน่นขึ้นมาอีก เพราะว่าสังคมทุกวันนี้แม่น้อยย้ำเลยว่าสังคมทุกวันนี้เราให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีบ่ว่าลูกหรือเฮาก็เหมือนกัน ดังนั้นเฮาต้องพยายามกลับคืนมาสู่ความเป็น ความโบราณของสมัยตะกี้พ่อแม่สอนเนาะค่ะส่วนมากเวลาพ่อแม่คนเก่าสมัยก่อนเพิ่นสอนลูกเพิ่นสิสอนในครัวสอนในบ้านสอนขณะที่เฮ็ดงานนะคะเฮาพยายามกลับคืนไปอยู่ในสภาพเดิมๆของเฮาสำหรับการเลี้ยงลูกในสมัยนี้และการเลี้ยงลูกวัยรุ่นและการเลี้ยงลูกที่มี เหมือนลูกอยากเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นท่อมเป็นดีเดี๋ยวเฮาสิมาเว้ากันในช่วงกินข้าวอ่อนสดกับป่นเห็ดนะคะ ช่วงนี้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวแม่น้อยจะออนอีกเทื่อนึงแล้วเราก็จะมาคุยกันในเรื่องหัวข้อนี้ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะจัดให้นะคะสำหรับวันนี้กินข้าวอ่อนสดกับป่นเห็ดนะคะ เดี๋ยวหลังจากกลับไปจากบ้านแม่ใหญ่ก่อนนะคะแม่ใหญ่หน่อยก็จะอ่อนสดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงแล้วก็มานั่งคุยกันแล้วก็มาโสกันจะได้ตอบกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามช่วงนี้ด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ